วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการอัปเดต ซอฟต์แวร์นะครับ สำหรับผู้ที่ใช้ iPhone เราตอนนี้ก็ทาง Apple ปล่อยให้อัปเดต แล้ว ก่อนที่เราจะไปอัปเดตกัน ให้เราเข้ามาที่ตรง ตั้งค่าทั่วไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ทั่วไป ที่ฟันเฟือง หลังจากนั้นให้เรากดไปที่รายการอัปเดตซอฟต์แวร์ ในส่วนตรงนี้ ก่อนที่เราจะไป อัปเกรดกันตรงนี้นะฮะ อัปเกรดเป็น iOS 17 ตรงนี้เขาก็จะให้เรา เหลือ เหลือพื้นที่ไว้ สามจุดหนึ่งแปด กิก หมายความว่า เราจะต้องมีพื้นที่รับรองไว้สำหรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ในตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใด อัปเดตไม่ได้คือความจำเต็มให้ เราไปลบ คลิปวิดีโอ หรือเป็นรูปภาพหรือแอปอะไรต่างๆที่อยู่ในเครื่องเรา ลบลบออกไปก่อน อ ผู้ที่ที่จะอัปเดตต้องมีพื้นที่นะครับ ส่วน การอัปเดตตรงนี้นะครับ เวลาเราอัปเดตเราก็กดมาตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้เราก็สามารถกดดาวน์โหลด และติดตั้งได้เลย ตรงนี้เราจะต้อง อมีการชาร์จแบตไว้ ก็คือว่าเราอย่ามีแบตเตอรี่ให้ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าใครต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้ชาร์จชาร์จไปด้วยก็ได้ ในกรณีนี้ นะฮะ ลองไปเช็คดูนะครับ ผู้ที่ใช้ iPhone เป็น รุ่นไหน ที่สามารถ ทำการอัปเดตได้ก็ลองไปเช็คดูนะฮะ ผู้ที่ใช้ iPhone อยู่ นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกดดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยเดี๋ยว เดี๋ยวจะลอง เข้าไปติดตั้งเลยนะครับ ตรงนี้กดเข้าไปเลย ตรงนี้เขาก็จะให้เราใส่รหัสนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่ ขอใส่รหัสแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เขาก็จะทำการ อ่า อ่าข้อกำหนดและเงื่อนไข ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ บางท่านถ้ามีเวลาเหลือก็สามารถไปอ่านรายละเอียดก็ได้ แต่เราต้องกดยอมรับก่อนนะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็กดยอมรับตรงนี้นะฮะ อืม ตรงนี้เขาก็จะกำลังขออัปเดต รอสักครู่นะฮะ ตรงนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึง อ่า เดี๋ยวจะข้ามตรงจุดนี้ไปเลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เขาก็จะทำการกำลังอัปเดตนะฮะ เขาบอกว่าเหลือประมาณ สามสิบสาม นาที โอ้โห ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะฮะ ถ้าเราไม่ใช้ โทรศัพท์เราก็สามารถทิ้งไว้ได้เลย หรือใครจะไปอัปเดตตอนกลางคืนก็ได้ เวลาที่เราไม่ได้ใช้มือถือ แต่ตรงนี้อาจจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง กว่าเขาจะอัปเดตอะไรเสร็จ ตรงนี้เราก็ต้องรอไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวไปดูจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวจะข้ามตรงจุดนี้ไปเลยแล้วกัน ตอนนี้เครื่องก็ทำการให้ติดตั้งได้เลยนะครับ เราก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวเครื่องเขาก็จะมีการปิดเปิดเครื่องใหม่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเครื่องก็จะดับ ตอนนี้เขากำลัง ทำการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันการอัปเดตซอฟต์แวร์อยู่นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวเครื่องก็จะมีการปิดเปิดเครื่องใหม่นะ เขาก็ตอนนี้เขาคือเขากำลังทำงานอยู่ ตอนนี้เขาก็กำลังทำการอัปเดต ตอนนี้โทรศัพท์ iPhone ก็ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ไปที่เรียบร้อย เขาก็จะขึ้น iOS สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เขาก็บอกว่า iOS สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง iOS เป็นรุ่นล่าสุดแล้ว อ่า ตอนนี้ก็ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อย อ่า ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ